สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบผมเช่นเคยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมมานะฮะแนะนำนะครับ การทำแบบสอบถามออนไลน์นะครับผม ใช้ได้ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนทำได้หมดเลยนะครับ นะฮะเว็บนี้ก็คือเว็บMOBROG นะฮะ MOBROG นะครับ ก็ทำมาได้สักพักแล้ว ผมเห็นว่า แบบสอบถามเนี่ยเข้าเยอะมาก แล้วก็ ยอดเงินที่ได้แต่ละแบบสอบถามเนี่ยให้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆจะเห็นในหน้าจอเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็เขาให้ค่าจ้างทำแบบสอบถามเนี่ยเยอะมากครับเราลองสังเกตนะครับ ผมไม่อยู่ประมาณสักกี่วันเนี่ย ผมไปประมาณวัน ผมไม่อยู่วันที่13นะผมไม่ได้เข้ามาดูเลยตั้งแต่วันที่13เนี่ยตอนนี้วันที่19แล้วนะครับวันที่19แล้วดูนะครับแบบสอบถามก็เข้ามาทีครับ ไล่ตั้งแต่วันที่14เลยนะผมไล่ทั้งบนดีกว่าแล้วกดเครื่องคิดเลขครับว่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าทำผ่านบนนี้นะ ก็นะครับแบบสำรวจแรกนะผมเอา 69 นะครับจุด93นะครับ บวกด้วย 59.57 บวกด้วยนี้นะครับ 28.86แล้วก็บวกด้วย 49.21 นะฮะ แล้วก็บวกอีก 24.79 นะครับ แล้วก็บวกอีก 3.7 นะครับ ก็นะครับแบบสอบถามเลยนะครับ เข้ามาเป็นเงิน 236 บาทนะครับนี่ผมไม่ได้ทำเลยครับ ก็สมัครไว้นะครับทำไปอันนึงนะครับ ได้มา 14 บาทนะครับได้มา 14 บาทนะครับยอดเงินปัจจุบันนะครับก็ไปสอบถามเลยนะครับ ถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยจะถอน 185 บาทนะครับก็จะเป็นการถอนเงินขั้นต่ำนะฮะ ก็นะครับถ้าทำหมดเนี่ยก็ได้เป็นเงิน 236 บาทนะครับทำง่ายนะครับ ไม่ถือว่ายากมากครับ ถ้าเราตอบแบบว่าให้มันสมเหตุสมผลกันนะครับ ก็ผ่านแน่นอนนะฮะสำหรับคนที่ตอบไม่ผ่านนะครับแบบนี้นะครับ มาดูแลกรางวัลนะครับ ได้รางวัลก็เข้า Paypal เหมือนเดิมนะครับ เข้า Paypal แลกขั้นต่ำ185นะครับ มันมีอยู่แลก ได้อย่างเดียวนะฮะ นะครับแลกได้ครั้งเดียวนะฮะลดนะครับ แลกรางวัลก็คือ185 บาทนะครับ สามารถแลกได้เลยนะก็คือตรงเนี้ยผมยังแลกไม่ได้เพราะว่ายอดเงินขั้นต่ำผมมี 14 บาทนะครับโอเคนะมาถึงการสมัครกันบ้างนะครับ การสมัครเนี่ยนะฮะถ้าเพื่อนๆสมัครในเบราว์เซอร์เนี่ยนะครับก็ได้ต้องสมัครในเบราว์เซอร์ก่อนนะครับ จากนั้นค่อยไปใช้แอปก็ได้นะหรือว่าจะใช้ในเบราว์เซอร์ก็ได้ส่วนตัวคิดว่าใช้ในแอปน่าจะสะดวกนะครับเบราว์เซอร์คืออะไรครับเบราว์เซอร์คือเนี่ยครับ Chrome นะครับหรือว่า Google นะครับหรือว่าอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ Firefox ก็ได้เหมือนกันนะครับ Safari อะไรได้หมดนะครับสมมติกดเข้ามานะครับอาจจะเจอหน้าจอแบบนี้ตอนสมัครนะครับ อันนี้เรียกว่าเบราว์เซอร์นะครับ เราจะไม่ได้ใช้แอปตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ใช้ในคอมดีกว่านะครับ จะได้เห็นภาพได้ ชัดๆนะครับ แต่ว่าในมือถือทำได้แน่นอนนะฮะ นะครับ วิธีสมัครนะครับเพื่อนๆเข้า Facebook นะครับ เพราะว่าสมัครแอปนี้นะครับ มันจะต้องสมัครผ่านลิงก์ที่ผมส่งไปให้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เห็นใต้ล่างคลิปไหมครับ นะครับใต้ล่างคลิปเนี่ยจะผมพูดในคอมก่อนนะครับใต้ล่างคลิปจะมีคำนี้ครับตรงนี้นะครับให้คลิกลิงก์เข้าไปนะครับผมจะพาไปหน้าแฟนเพจนะครับก็คือผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ไปพิมพ์นะครับขอข้อมูลนะครับหรือว่าขอลิงก์สมัครจากผมนะผมก็จะส่งให้นะครับ ก็นะครับในคอมก็จะเจอลิงก์ด้านล่างหรือว่ากดแสดงเพิ่มเติมก็ได้นะฮะ นะครับมาดูในมือถือกันบ้างนะครับในมือถือนะเพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับไม่ต้องเลื่อนนะครับตรงนี้นะครับลืมนะครับจะเจอตรงนี้ครับลูกศรลงมาก็กดลงมาครับจะมีลิงก์โผล่ขึ้นมาเนี่ยสำหรับในมือถือนะฮะตรงนี้นะครับ จะมีลิงก์โผล่ขึ้นมาก็กดเข้าไปนะครับผมก็จะ พาไปอีกหน้าหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีบอกว่าแฟนเพจอยู่ตรงไหนนะครับโอเคนะครับเมื่อได้แล้วเนี่ยครับก็ ผมจะพามาหน้าแฟนเพจนะฮะ แฟนเพจก็อันนี้นะครับ นะครับ ก็นะครับให้มาที่ข้อความนะครับผมก็จะ ส่งไปลิงก์ข้อความให้เลยนะเพื่อนๆก็จะได้ส่งข้อความหาผมนะครับ นะครับก็จะแบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆมาที่ข้อความนะครับส่งในแฟนเพจผมนะครับส่งมานะครับดูที่ สมาชิกด้วยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะฮะ นะครับก็จะเจออย่างนี้นะครับแล้วก็ผมจะมีข้อความให้เพื่อน Copy นะครับก็ Copy มาได้เลยนะครับในลิงก์นะครับเพื่อนๆจะเจออยู่แล้วครับ จะเขียนว่าสวัสดีนะครับขอลิงก์สมัครทำแบบสอบถามนะครับก็คือเราก็ใส่ชื่อไปนะครับ ชื่อเล่นก็ได้นะครับชื่ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะฮะนะครับแล้วก็อีเมลนะครับก็ใส่อีเมลให้ผมด้วยนะครับอันนี้อีเมลต้องเป็นอีเมลจริงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ต้องเป็นอีเมลจริงนะครับผม ก็เป็นอีเมลจริงนะครับก็ส่งให้ผมนะครับกด enter ลงไปนะครับนะครับผมก็จะมีข้อความตอบมาแบบนี้นะครับ ก็ให้รอสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณนะครับ ประมาณ 2 ทุ่มนะครับของทุกวันนะครับ 2 ทุ่มของทุกวันนะครับผมจะรีบมาส่งแบบสอบถามให้เพื่อนๆนะครับก็ผมจะส่งแบบสอบถามก็คือส่งลิงก์สมัครแบบสอบถามให้เพื่อนๆในนี้นะครับก็เวลาประมาณ 2 ทุ่มของทุกวันนะครับถ้าวันไหน ผมพลาดเนี่ยก็เลื่อนเป็นพรุ่งนี้นะครับผมก็จะส่งให้นะครับ นะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับขอวิธีการขอลิงก์นะครับโอเคนะครับเมื่อเราขอลิงก์แล้วเนี่ยนะฮะผมก็จะส่งลิงก์มาให้เพื่อนๆนะครับจะสังเกตว่าในอีเมลเนี่ยนะฮะแบบสอบถามเขาจะส่งเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำเลยนะตั้งแต่วันที่ 11 แล้วนะครับ เยอะมากนะครับ โอเคนะครับเมื่อผมส่งมาแล้วนะเพื่อนๆจะได้ อีเมลฉบับนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเขียนชื่อผมนะฮะ ส่งมานะครับเพื่อนๆจะเจออย่างเงี้ยนะครับ นะฮะแล้วก็จะเห็นลิงก์ด้านล่างอย่างเงี้ยครับ นะในมือถือก็จะเห็นประมาณนี้ก็กดเข้าไปได้เลยครับกดสมัคร คลิกลิงก์เพื่อไปทำการสมัครนะครับ นะครับเขาก็จะพามาหน้าสมัครเลยนะฮะ ก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็กรอก อีเมลนะครับ ก็คืออีเมลเมื่อกี้นะครับกรอกไปเรื่อยๆนะครับชื่ออะไรก็ใส่ไปนะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ อาชีพ แล้วก็กดติ๊กเห็นด้วย จากนั้นกดลงทะเบียนนะครับ เมื่อครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อลงทะเบียนปุ๊บเนี่ย ให้เพื่อนๆเข้ามาในอีเมลเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาจะมีเมลเข้ามาให้อีกเมลหนึ่งนะครับ ก็คือเมลนี้นะครับ เป็นเมลอันเดิมนะฮะ ไม่ใช่อันนี้นะครับ เป็นเมลอันเดิมนะครับ อันนี้นะครับ เขาจะบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBROG นะครับ ก็นะฮะเขาจะบอกว่าคุณต้องเปิดใช้งาน ก็คืออันนี้มันเป็นลิงก์ที่ ลิงก์เพื่อรับรองการสมัครนะครับว่าเรามีตัวตนจริงนะครับอีเมลที่เราใช้เป็นอีเมลจริงนะ พอเพื่อนๆได้อีเมลฉบับนี้เนี่ยจากทีมงานของ MOBROG แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เข้ามากดนะครับเพื่อเป็นการยืนยัน ID ตอนแรกเพื่อนๆจะล็อกอินเข้าระบบไม่ได้นะครับต้องมากดลิงก์นี้ก่อนนะครับถึงจะล็อกอินเข้าระบบได้ แล้วก็กดล็อกอินเข้าไปกดเข้าไปนะ พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้ เขาจะขึ้นว่าข้อมูลได้ถูกบันทึกแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับ จากนั้นก็เริ่มทำแบบสอบถามได้เลยนะครับ แต่ว่าการที่จะทำให้แบบสอบถามมาเยอะๆนั้นนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบก่อนนะก็ตรงคำว่าโปรไฟล์ของฉันนะครับเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวนะพอกดมาโปรไฟล์ของฉันปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยกรอกแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็น0ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าใจไม่ 100%แน่นอนนะครับ ก็เพื่อนๆจะต้องมากรอกตรงนี้ให้ครบนะครับ ก็นิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็กรอกให้ครบ ตรงนี้มันจะมากรอกให้ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนอันไหนที่ยังไม่กรอกเพื่อนๆก็กรอกให้ครบนะครับ ต้องให้ตรงนี้ขึ้น 100% นะครับ ถึงจะมีแบบสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับ แบบผมนะฮะ ก็นะครับ ถ้ากรอกปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ครบแล้วเนี่ย ก็กดบันทึกได้นะครับ แต่มันก็ยังอาจจะยังไม่ครบ 100% นะครับ ให้มาทีละอันเลยนะตรงนี้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำไปนะ มีนิดเดียวครับไม่เยอะครับ ก็ลองกดเข้าไป สมมติคำว่ารากฐานนะครับ ก็กดรากฐานไปครับ นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอาชีพเรานะครับ เราเลือกอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่นะ จังหวัดก็สุ่มไปนะครับ ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ประมาณนี้ก็กดบันทึกแค่นี้เองนะครับ นะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่ เขาก็จะพาไป หน้าเมื่อกี้ใหม่นะฮะ เราก็ไปดูอันล่างต่อนะครับ เขาจะมาหน้านี้เราก็มาใส่คำว่าครอบครัวต่อนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตให้ดีนะครับว่า เพื่อนๆไม่ได้ใส่ตรงไหนนะครับ สมมุติว่าบางคนเนี่ยนะครับใส่ไปครบทุกอันแล้วนะครับ แต่ว่ามันขึ้นว่า 98% นะครับ ประมาณนี้แล้วก็มั่นใจว่าใส่ครบแล้วทำไมไม่ร้อยครับ มันจะมีอันนึงที่เราลืมติ๊กนะครับ ดูหัวข้อใหญ่ให้ดีว่าเราลืมติ๊กตรงไหนนะครับ สังเกตให้ดีนะฮะ เพราะว่าผมก็เคยมันเป็น 99% ก็คือผมไปตรวจอีกทีว่าอ๋อผมลืมตรงนี้นะครับ ก็ไปกดติ๊กให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นนะเมื่อใส่แล้วนะครับ ก็รอประมาณสัก 1-2 วันนะครับ จากนั้นแบบสอบถามจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แบบที่เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ นะครับแบบสอบถามมันจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับก็อันนี้นะครับก็69 บาททำมานะครับเนี่ยนะครับอันนี้สูงสุดแล้วนะครับที่ผมเคยเจอมานะ69 บาทนะครับใช้เวลาทำ60 นาทีนะครับก็เขาบอกว่าระยะเวลาในการทำประมาณสัก60 นาทีนะครับอาจจะทำจริงก็ประมาณ 10-15 นาทีนะผมย้ำว่าไม่อยากให้รีบตอบนะครับเหมือนเขา ประมวลผลการตอบของเราว่าถ้าเราตอบไปเกินไปเนี่ยฮะคำถามราคา69 บาทเนี่ยคำถามถ้าถามคนปกติเขาจะตอบ60 นาทีแต่ว่าเราทำเสร็จภายใน10ใน1นาทีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แสดงว่าคำตอบของเรามันไม่มีประสิทธิภาพหรือว่าเราให้คำตอบที่มันผิดๆไปก็อาจจะเราอาจจะหลุดจากทำแบบสอบถามเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่อยากให้รีบนะค่อยๆตอบนะครับอย่างเช่นอันเนี้ย2นาทีเนี่ยนะฮะ ยังไงก็ได้แน่นอนนะครับ 3.3 บาทนะครับ7ต่างๆได้แน่นอนนะครับอันนี้ก็13นาทีนะครับ13นาทีได้ตั้ง24 บาทนะครับเพื่อนๆนะฮะก็ตั้งใจทำนะครับ ทั้งนี้นะครับก็ ผมจะมีกลุ่มนะแบบสอบถามมาให้ด้วยก็ได้นะครับเพื่อนๆก็มาแชร์ความคิดเห็นกันนะครับแชร์ประสบการณ์ในการทำแบบสอบถาม แล้วก็วิธีการการถอนเงินอะไรต่างๆนะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะได้ รับแบบสอบถามมาเยอะนะครับแล้วก็มีรายได้เสริมนะครับจากการทำแบบสอบถามนะเพราะว่าเว็บไซต์นี้ใช้ได้งานได้ฟรีนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีคำถามสามารถทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะผมจะรีบมาตอบให้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ รับฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับยังไงนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ